นื่องจากแรงอัดของโบลต์ นั่นหมายความว่าแรงอัด bearing จะใช้ bearing ก็ได้ หรือแรงใช้ของ H ก็ได้ แล้วแต่ศัพท์ที่คุณจะใช้เนาะ อ่ะ ถ้าอันนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าแรงอัด bearing แปลว่าลงท้ายด้วย stress นั่นหมายความว่าคุณต้องใช้คำว่า stress เนาะ งั้น safety factor เท่ากับ stress y ส่วนด้วย stress design set safety เอ้ย stress design เอ้ย stress y u strength พูดผิดขอโทษ u strength เท่ากับ เป็นของโบไหม ถูกปะ
U strength U strength
ติ๊กถูกละ เริ่มเขียนละ
เป็นของโบไหม
นั่นหมายความว่า yield อาจารย์จะไม่พูดถึง yield strength จะไม่พูดถึง เพราะว่ามาจากโบโจทย์บอก เหลือ stress design หาไงจ๊ะ
Stress design เปิดตารางเออไม่ใช่ stress เปิด ตาราง
stress design basic เลย กด
stress design stress design F ส่วน
งงไหมว่ามันถูกกดยังไง
F ส่วน A
จำจำสูตรไม่ได้แล้ว
F ส่วน A เหรอ
รู้จำได้ไหมว่ามันกดยังไง มีโบะหนึ่งอัน แล้วก็มีหน้าแปลนอยู่ตรงนี้ อันนี้ยาวไม่ได้พูดถึง อันนี้คือหน้าแปลน อันนี้คือหน้าแปลน เมื่อคุณหมุนด้วย torque ปุ๊บ เสร็จแล้ว เกิดอัดเข้าไป get ยัง อ๋อยัง นึกถึงภาพหมุน แล้วมันก็อัดเข้าไปบนหน้าแปลน ซึ่งหน้าแปลนมีความยาว F โดยพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ก็คือ A หรือเท่ากับ เอ็ม ยี่สิบ นั่นแหละ สังเกตดีๆนะ อันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ร่อง เอ็ม ยี่สิบ ก็ได้ คุณต้องไปเปิดตารางดูดีๆ ขึ้นอยู่กับตารางเขาระบุ แต่ว่าอันนี้คือตีเป็น เอ็ม ยี่สิบ มีคำถามไหม
เอออาจารย์จะรู้ได้ไงคะว่ามันเกี่ยวกับโบไหมที่อาจารย์บอก
โบขาดด้วยแรง shear กับโบขาดด้วยแรงอัด อัดด้วยกับหน้าแปลน เวลาหมุนไปปุ๊บเนี่ยมันขาดด้วยแรง shear ถูกไหม เพราะว่ามันมันเชื่อมกันอยู่
คือมันเสียหายด้วยแรงเฉือน
ตรงนี้ถ้าหมุน มันก็จะขาดตรงนี้ถูกไหม ส่วนอันนี้พอมันหมุนปุ๊บ มันอัดมาข้างหน้าไหม
ไม่ ฮะ
น็อตอยู่ตรงนี้ สวมอยู่นี่นะ แล้วบิดนะ
อ่าบิด
อัดมาข้างหน้าไหม
อ๋อโดน
อันนี้คือ F ถูกปะ อันนี้คือ F อันนี้คืออันนี้โบะแล้วคุณหมุน
โบ
อันนี้อัดมาข้างหน้าไหม
อ่า
เออ แค่นั้นเอง ส่วนอันนี้ก็คือหน้าแปลนกับหน้าแปลนมา มันบิดปุ๊บ ขาดไหม
ขาด
ขาดก็คือข้างบน อ๋อยัง
อ๋อลูก
เออ ดีใจแล้ว
อ๋อสิ อ๋อสิ อ๋อ
เหมือนจะเร็วนะแต่ใช้เวลาบอกเลย
รอให้ตัวนี้ เธอน่าจะใช้สมาธิกันเยอะมากสองคนนี้
ถ้าไม่แกะก็ไม่ได้หรอกอ่ะ คราวนี้เกิดอะไรขึ้น
เอาเลย
ตอนนี้ด้วยการอัด นั่นหมายความว่า steady pile เท่ากับเท่าไหร่
สเตรดิสไลเท่ากับ
F ส่วน A
F ส่วน A ถูกต้อง
ถูกไหม bearing อัด ในการอัด ซึ่งตัวนี้หน้าตัดที่ขาด ไม่ใช่หน้า เอ้ย ไม่ใช่ shear ดิ ต้องเป็น com หรือ B ก็ได้ C ก็ได้
อ๋อ
นั่นหมายความว่าหน้าตัดที่ขาด ไม่ใช่ diameter แล้ว ถูกไหม ไม่ใช่พายละ แล้วมันคืออะไร คืออะไรจ๊ะ A ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ ด้วยแรงอัด ก็คือ N A คูณด้วย F เหมือนกว้างคูณยาวแหละ N คือจำนวนของโบลต์ถูกไหม N มันคือสี่ A คือยี่สิบ F ก็คือระยะตัวเนี้ยเท่าไหร่ เอาลบ คุณพระรับโจทย์ เออ ยี่สิบเจ็ด นั่นหมายความว่าคุณเข้าใจหมด เคลียร์ แล้ว F ล่ะ ตัวเนี้ยคืออะไร ขึ้นนี้กัน F ตัวนี้มาจากไหน คือ torque เท่ากับ F คูณด้วย R แล้ว R ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ R ตัวนี้คือ B ส่วนสอง เพราะว่าโบสี่อัน B จุดศูนย์กลาง เฮ้ย จากจุดศูนย์กลางผิดปะเนี่ย เออ ไม่เป๊ะว่ะ อันนี้ถูก ข้างบนผิด โทษทีจ้ะ จังเขียนรูปข้างบนผิด ก็คือ B ส่วนสอง นั่นหมายความว่า B โจทย์บอกเท่ากับ โอเค ขอบคุณครับ น้ำตาจะไหล เพราะเรามีเสียงเราตอบ น้ำตาจะไหล โอเค torque เท่ากับเท่าไหร่ torque จากโจทย์ถูกปะ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง บอกแล้วนะ torque มาจากเพลา ไม่ใช่มาจาก coupling ถ้าเขาหา torque coupling ค่อยไปคำนวณตามสูตรที่เขาระบุให้ เท่านั้น งงอะสิ ไม่งงใช่ไหม ถ้าไม่บอกก็งง อ่ะ อันต่อมา ไม่หมดยังเนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บ คุณได้ F ละ พอคุณได้ torque คุณได้ F หา safety factor ได้ไหม
ได้
จบ อันนี้ อันต่อไป
รู้เหรอ
เขาไปหาที่หน้าแปลน หน้าแปลนจะขาดด้วยแรงอะไรบ้าง
แปลน
เขาบอกว่าแรง shear อาจารย์ก็งงอยู่เหมือนกันนะ อืม อ่า shear ก็ shear shear ก็คือ safety factor เท่ากับ shear y ส่วนด้วย shear design ตั้งโจทย์ไปแค่นี้คุณก็ได้คะแนนแล้ว เพราะว่าถ้าคุณแก้ไม่ออก คุณแก้ไม่เป็นอ่ะ เพราะว่าเขาเขียนเหมือนเขาสรุปมาให้แล้วเนาะ เขาย้ายข้างย้ายไปย้ายมาปุ๊บมันก็จะเลยคุณก็จะอาจจะงงนิดนึง แต่ที่มามันคือ machine หนึ่งเหมือนเป๊ะเลย ใช่ไหมเหมือนไหม โอ้โห เด็กอาจารย์หันมาแบบตาแป้ว โอเค น้ำตาจะไหล อ่ะ shear y เท่ากับ ศูนย์จุดหก stress y ของหน้าแปลนก็คือ coupling นั่นหมายความว่าตัวนี้รู้จบไป ต่อมา shear design เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ
ดีไซน์เท่ากับ
เท่ากับเท่าไหร่ลูก
A เออไม่ใช่ F ส่วน A
เขาบอกว่าใช้แค่ F ส่วน A อาจารย์ก็ไม่งงว่ามันขาดยังไงเหมือนกันนะ อืม ช่างมันเถอะ โอเค ขาดด้วยแรง shear อ่ะ มาหา A A เท่ากับเท่าไหร่ A ขาดด้วยแรง shear shear ใช่ไหม อืม งงไหม
สี่ A เหรอ N A N A F
เขาบอกว่า pi C F หมายความว่าไง ตัวนี้จะขาดออกจากกัน แต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าทำไมใช้ F ส่วน A แต่ไม่เป็นไร มันมี torque อยู่ข้างใน นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ก็คือตัว hub ส่วนถูกปะวะ ตอนนี้เริ่มแบงค์แบงค์หัวเฉยเลยอะหัวแบงค์ไปเลยอะเดี๋ยวนะ hub H U B ปะ ตาหน้าปวดทั้งเบอร์ <laughs> ก่อน โอเค นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ก็คือขนาดกับหน้าตัก หน้าตักของ hub สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็น pi สี่ เอฟ แต่ถามว่ามันดูเพี้ยนๆไหม มันก็เพี้ยนในสำหรับอาจารย์ เพราะว่าถ้ามันตั้ง shear T R ส่วน J ก็คือจบ แต่ว่าสุดท้ายปุ๊บมันก็คือสูตรเดียวกัน ลองพิสูจน์ดูดิ เหมือนกัน นั่นหมายความว่า A เขาพิสูจน์แล้ว เท่านี้ ส่วน F มาจากไหน เหมือนเดิม torque เท่ากับ F คูณด้วย R R ในที่นี้เท่ากับเท่าไหร่ R ในนี้เท่ากับเท่าไหร่
D ส่วนสอง
D อะไรครับ
อ๋อ
R ในที่นี้เท่ากับเท่าไหร่ มันมีอยู่รูปอยู่แค่นี้ มีแค่สองอย่างเนี่ย ไม่ C ก็ F อะ แต่ R มันคือรัศมีเรเดียน ถูกปะ มันก็คือ
อื
C
ม
ส่วนสอง พยายามตีรูปให้ออก แล้วอันไหนคืออันไหน แค่นั้นเอง C โจทย์บอกแล้ว ไม่รู้เท่าไหร่ ดังนั้น R หาได้ torque เขาก็คือมาจากมอเตอร์ เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ดังนั้น F หาได้ จบไป shear ได้ safety factor ได้ จบ สุดท้าย อันที่ห้า ห้ามีสองอัน เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงแป๊บนึงนะ วาดก่อน